ขอเริ่มต้นจากสมรภูมิใหญ่กระทบชาวบ้านชาวช่องทั้งโลกก่อน นั่นก็คือสงครามการค้า โดยเฉพาะคู่เฮฟวีเวทระหว่างชาติมหาอำนาจสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับ ทวนตัวเลขความเดิมตอนที่แล้วนิดเดียว สหรัฐอเมริกาเนี่ยเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน คาดว่าชนเพดานแล้วอยู่ที่ 145% ขณะที่จีนก็มีการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐ ซึ่งก็เชื่อว่าชนเพดานแล้วอยู่ที่ 125% ตอนนี้ตัวเลขก็เลยกลายเป็น 145 ต่อ 125 แล้วคิดว่าทั้งสองฝ่ายคงไม่ได้มีการขึ้นภาษีห้ำหั่นกันต่อ แต่จะไปใช้มาตรการอย่างอื่น เพื่อจะเป็นการตอบโต้กันไปมาแทน แล้วกรณีล่าสุดอย่างที่บอกไป คือการที่จีนตอบโต้สหรัฐด้วยการไม่รับมอบเครื่องบินโบอิ้งของสหรัฐครับ แล้วสายการบินล่าสุดที่มีการส่งคืนเครื่องบินโบอิ้งรุ่น 737 MAX ก็คือสายการบินเซี่ยเหมินซึ่งก็มีการส่งคืนไป 2 ลำนะครับ ตั้งแต่ 19 กับ 21 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนสหรัฐก็มีการตอบโต้จีนไปก่อนหน้านี้อีกเหมือนกัน ด้วยการจำกัดการส่งออกชิป H20 ให้กับจีน ซึ่งชิปที่ว่านี้เป็นของ NVIDIA ก็ทำให้หุ้น NVIDIA ร่วงลงมาอย่างหนัก รวมถึงกรณีที่ผู้แทนการค้าสหรัฐหรือว่า USTR มีการเตรียมจะเก็บค่าธรรมเนียมเรือที่ต่อจากจีน แล้วมาเทียบท่าส่งของในสหรัฐอเมริกา ถ้าเกิดเป็นเรือของจีนด้วยเลยเนี่ยจะโดนจัดเก็บค่าธรรมเนียมสูงหน่อย ถ้าเป็นเรือสัญชาติอื่นที่มีการใช้เรือซึ่งต่อจากจีน จะโดนจัดเก็บค่าธรรมเนียมถูกลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นตอนนี้2ประเทศยังคงตาต่อตาฟันต่อฟันกันอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยความที่ใหญ่ทั้งคู่คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเองทุกๆความเคลื่อนไหวทุกๆการตอบโต้ของเขาประเทศที่3เนี่ยเตรียมรับผลกระทบให้ดีๆนะครับ เพราะอะไรฮะ ก่อนหน้านี้สื่อตะวันตกเขามีการรายงานมานะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณเรียกแต่ละประเทศไปเจรจาไปคุยเนี่ยนะด้านหนึ่งสหรัฐเขาจะมีการกดดันเหมือนกันครับให้แต่ละประเทศเนี่ยคุณจะต้องลดเรื่องการค้าสมาคมการทำมาค้าขายกับจีนลงมาเหมือนกันเหมือนจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่สหรัฐจะผูกมาด้วยถ้าเกิดแต่ละประเทศไม่อยากจะโดนภาษีตอบโต้ท่าทีของคุณที่มีต่อจีนเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้ประเทศที่3ถือว่าโดนกดดันอย่างหนักนะครับเหมือนโดนสหรัฐเนี่ยบีบให้เลือกข้างเลยฮะจะอยู่ข้างสหรัฐหรือว่าอยู่ข้างจีนแน่นอนว่าเลือกข้างใดข้างหนึ่งเจออีกข้างเล่นงานแน่นอนนะครับแล้วจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเช่นเดียวกันเพราะตอนนี้ห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกเนี่ยมันผูกพันโยงใยกันอย่างลึกซึ้งยากที่จะแยกออกจากกันได้ครับและแน่นอนว่าพอมีข่าวแบบนี้จากฝั่งสหรัฐออกมาว่าสหรัฐต้องการจะไปกดดันแต่ละประเทศคุณต้องเลือกข้างนะสหรัฐหรือว่าจีนกันแน่จีนก็ไม่อยู่เฉยๆอยู่แล้วครับ ล่าสุดนี้ทางโฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนออกมาแถลงข่าวนะครับคือจีนเคารพสิทธิ์เรื่องการเจรจาของแต่ละประเทศกรณีพิพาททางด้านเศรษฐกิจและข้อการค้ากับสหรัฐอเมริกาแต่จีนขอคัดค้านกับข้อตกลงหรือว่าการเจรจาใดๆก็ตามแต่ที่ทำให้จีนเสียหายและจีนอาจจะมีการพิจารณาเพื่อจะตอบโต้ ข้อตกลงที่ทำให้จีนเสียหายอย่างทันทีเด็ดขาดแล้วก็เท่าเทียมด้วยนะครับดังนั้นรอดูเลยครับแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศที่3เนี่ยคือจะมีวิธีการเจรจากับสหรัฐอย่างไรที่จะเป็นการถ่วงดุลกับจีนได้ด้วยเรียกได้ว่าเพื่อไม่ทำให้สองชาติมหาอำนาจเนี่ยรู้สึกว่าเลือกข้างใดข้างหนึ่งแล้วถ้าเกิดเลือกข้างใดข้างหนึ่งจะเจอมาตรการจากอีกฝั่งแน่นอนนะครับลองนึกภาพตามดูฮะเลือกจีนไปสหรัฐก็จะใช้ภาษีตอบโต้เลือกฝั่งสหรัฐเดี๋ยวจีนก็จะมีการใช้มาตรการตอบโต้มาเหมือนกันดูฮะจุดยืนแต่ละประเทศต่อจากนี้ไปจะไปเจรจากับสหรัฐเชื่อได้เลยว่าจะโดนกดดันแล้วก็เป็นไปอย่างเข้มข้นวันนี้ครับอยากจะให้ทุกท่านจับมือกันไว้เพราะว่าณขณะนี้เรากำลังร่วมกันเป็นสักขีพยานในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของโลกใบใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเพราะราคาทองคำตลาดโลกและราคาทองคำของไทยยังคงเดินหน้าขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่จะไปสุดที่ตรงไหนกันแน่ก็จะมีการปรับฐานครับเริ่มต้นจากการเล่าถึงสถิติล่าสุดก่อนเลยนะครับกับความเคลื่อนไหวของทองคำตลาดโลก Gold Spot ครับก่อนเข้ารายการมาเมื่อสักครู่นี้ราคา Gold Spot ทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์เอาไว้ขึ้นไปแตะอยู่ที่ 3,396 เหรียญครับจับตาดูให้ดีครับสำหรับแนวต้านที่แต่ละสำนักเขาให้เอาไว้แล้วก็คาดการเอาไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,400 ถ้วนได้แล้วจากนั้นถ้าเกิดว่าสามารถทะลุขึ้นไปได้เป้าถัดไปก็คือ 3,500 ครับดังนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้มีย่อลงมาเล็กน้อยดูซิว่าที่ทำเอาไว้ก่อนเข้ารายการมาเนี่ยไฮนั่นก็คือ 3,396 ถึง 3,397 จะเบรกขึ้นไปเพื่อจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญ 3,400 ได้หรือเปล่าส่วนแนวรับเป็นยังไงบ้างหลายสำนักให้เอาไว้ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะครับนั่นก็คือโลที่มีการทำเอาไว้ก่อนจะหยุดยาว3วันช่วงที่ผ่านมาเป็นโลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับประมาณสัก 3,283 ถึง 3,300 ถ้วนนะครับด้วยความที่ทองโลกเนี่ยมันขึ้นมาแล้วปรากฏมันไม่มีพักจริงๆฮะมันขึ้นมาในลักษณะกราฟที่มีความชันเป็นอย่างมากแล้วก็ส่งผลทำให้ทองคำของไทยเองก็ปรับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดและกราฟก็ชันมากเช่นเดียวกันโดยวันนี้ตลอดทั้งวันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ของราคาทองคำแท่งไทยขึ้นมาแตะอยู่ที่ขายออกบาทละ 53,150 บาทครับ หูไม่ฝาดตาไม่ฝาดฮะราคานี้จริงๆกับการประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับนอกจากทองคำแท่งทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ที่ขายออกบาทละ 53,150 บาทแล้วทองรูปพรรณสถิติใหม่ขายออกบาทละ 53,950 บาทครับทั้งที่วันนี้เนี่ยนะ เงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมามากเลยนะครับแล้วมาแตะอยู่ที่33 บาท 10 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแต่กดทองไทยไม่ลงครับเพราะว่าทองโลกเนี่ยพุ่งแรงเหลือเกินดังนั้นก็จับตาดูแนวต้านหลายสำนักให้เอาไว้แนวเล็กๆก่อนคือ 53,200 บาทสำหรับทองคำแท่งแนวใหญ่ขึ้นมากว่านั้น 53,500 แล้วก็ใหญ่ขึ้นมากว่านั้นอีก 54,000 ว่าจะเป็นยังไงส่วนแนวรับตอนนี้ก็เลยกลายเป็น 52,000 51,000 50,000 ถ้วนนะครับนี่คุณผู้ชมฮะ ยุคที่ตอนนี้บรรดานักลงทุนสถาบันการเงินสารพัดกองทุนเนี่ยเขาพุ่งเข้ามาหาทองคำเป็นเพราะว่าตอนนี้โลกของเรามันอยู่บนความไม่แน่ไม่นอนครับสารพัดสงครามที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสงครามที่มีการสู้รบกันจริงๆในแต่ละสมรภูมิยังไม่มีวี่แววจะสามารถคลี่คลายได้เลยไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามแต่ครับ